สวัสดีครับเพื่อนๆ อีกเช่นเคย วันนี้ก็เดินผ่านต้นตาล เป็นต้นประจำที่ได้เอาลูกเขาไปเพาะ แต่ก็ยังไม่ขึ้นยังไม่สำเร็จผล เพราะว่าเพิ่งหัดทำ วันนี้ก็เลยจะเดินมาดูว่า ลูกที่เขาร่วงแล้วมันเกิดราก เนี่ยมันร่วง เขาเกิดรากแล้วเราจะเอาไปเพาะเนี่ยครับนี่คือวัสดุ นี่ก็ยังไม่เกิด นี่ก็ยังไม่เกิด ผมก็จะมาดูนะครับ ที่เกิดแล้วก็ขี้เกียจขุด พอขี้เกียจขุดปั้งเพราะมัน รากมันลึกครับ ที่ขี้เกียจคือรากมันลึก นี่ครับ รากมันลึก อย่างเงี้ย ผมอยากขุดเนี่ยอย่างเงี้ยอยากขุดไปปลูกนะครับ อย่างเงี้ยอยากขุดไปปลูก เห็นต้นตาลอยากขุดไปปลูก แต่ผมไม่รู้ ผมไม่มี เสียมไม่มีจอบ ผมมีแต่มีดเล่มเล็กๆ ขุดเขาเนี่ยมันจะรอดไหม ขุดไปปลูก ใจก็อยากได้ครับอยากได้อยากลองขุดลงกระถางดูเดี๋ยวสักวันจะลองมาขุดดูครับปล่อยเขาไปก่อน แต่วันเนี้ย มาเจออยู่ลูกที่เคยเก็บ ลูกที่เขาร่วงติดกับดิน ก็จะมาเจออย่างเงี้ยครับลักษณะเขา เนี่ยครับ มาเจอแล้วก็ลองดูเขาว่าเขามีแทงรากออกมายังแทงรากแล้ว คันนี้ก็ อยากได้ ก็ลองจะลองขุด อุปกรณ์ผมก็ง่ายๆครับไม่มีอะไร มีดเล่มเดียว ขุดแล้วจะรอดไหมเดี๋ยวผมจะลองดู ถ้ารอดก็จะลงกระถางดู ซึ่งเคยเก็บไปลงกระถางแล้ว บางลูกเขาก็รอดนะครับบางลูกเขาก็ฝ่อไปเลยเนี่ยก็คือปัญหาที่ สายที่ผมเจอ คนอื่นจะเป็นหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าผมเจอว่าผมเอาลงกระถางแล้วนี่หรือเป็นเพราะผม รดน้ำเขาเยอะไปหรือเปล่า เขาถึงได้รากเขาถึงได้ฝ่อแล้วก็ตายอะครับ ไม่เจริญเพราะมือไปจับเมื่อเช้าลองแงะดูมือไปจับเอ๊ะมันเป็นฝ่อแล้วตาย วันนี้ผมก็เลยจะลองมาขุดใหม่ ว่าเขาจะลึกไหม แต่มีดผม ไม่มีจอบนะครับต้องบอกไปก่อนผมไม่มีจอบ เอามีดลองแซะดูค่อยๆแซะไปเรื่อยๆว่าเขาจะลึกไหม ถ้าเขาไม่ลึก ก็จะเอาเขาไป ลงกระถาง ถ้าผม มีจอบอย่างเขามันก็คงจะดีครับตอนเนี้ย แต่ผมก็ไม่ได้เตรียมจอบไม่ได้เตรียมซื้อจอบมาเพื่อจะทำการขุด ก็เล่นแบบบ้านๆเลยครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเล่นแบบบ้านๆบ้านๆในที่นี้ก็คือ ขุดกันเห็นๆ ขุดกันแบบบ้านๆขุดลองดูว่าเขาจะอยู่ลึกไหม นี่ค่อยๆเปิดหน้าดินครับ เพราะมีดผมมันมีดปลายแหลมเดี๋ยวไปโดนเขาให้ นะครับ ก็ค่อยเปิดเข้าไป จะเห็นแล้วครับไม่น่าจะลึกครับ ไม่น่าจะลึก ไม่น่าจะลึกครับ เขาไม่น่าจะลึกต้นนี้ รากนี้ไม่น่าจะลึกหน่อนี้ ลองดูครับ นี่ครับ เห็นความ ขาวของเขาแล้ว ผมลองขยับดูนะครับอ้าวไม่ลึกครับเนี่ยไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก โชคดีไปได้มาหนึ่งหน่อหนึ่งราก นี่แหละครับขุดกันสดๆขุดกันให้เห็นสำหรับ ไปทำบอนไซ ตาล ได้ลูกแล้วครับอีกลูกนึงก็อยู่ข้างๆกัน นะครับ อยู่ข้างๆกัน เรามาดูว่าเขาจะอยู่ลึกไหม เดี๋ยวเปิดหน้าดินกันครับนี่คือบ้านๆเลยนะครับ สดๆบ้านๆขุดกันแบบเห็นๆอุปกรณ์ก็อย่างที่เห็นครับไม่มีอะไรเยอะ มีมีด ค่อยๆเลาะหน้าดินเขาก่อน ว่าเขาอยู่ลึกไหม จะลึกมัน เขาไปทางไหนเนาะ นี่ครับ ค่อยๆเลาะดิน ค่อยๆเลาะดินดูว่าเขาอยู่ลึกไหม นี่คือสายขุดแบบบ้านๆนะครับลองดูคือเห็นในกลุ่มแล้วชอบครับ ค่าเวลา อ๋อ แย่แล้วครับ ไปแทงโดนรากเขาแล้ว มีดไปโดนรากเขาแล้วครับ ไปเฉือนโดน ลองดูครับ จะรอดไหม มีดไปโดนเขาแล้ว มีดไปโดนรากเขาแล้วครับ จะขุดต่อหรือพอแค่นี้ นี่ครับใจเสียแล้วครับ มีดไปโดนรากเขาแล้ว โอ้โห อยู่ลึกครับ ยกเลิกครับ ภารกิจ พอแล้วครับ เอาต้นนี้ต้นเดียวแล้วครับ เอาหน่อนี้ไปปลูกแล้ว หน่อนี้มีดไปโดนเขาแล้ว เสียหายแล้ว ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับบอนไซตาลที่ผมเคยดูในกลุ่ม ก็ขอขอบคุณ คนที่ลง YouTube ที่ให้ความรู้ว่าลองดูการปลูกบอนไซตาลเป็นยังไง ผมก็อยากลอง ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ผมดูเข้าไปดู บางท่านก็ให้ความรู้ความกระจ่าง บางท่านก็ให้การติชมมาว่าสมควรจะปลูกอย่างนี้อย่างนี้ ผมก็จะลองดูเพราะมันมีเวลาก็ต้องลองดูครับนี่ดูลักษณะของเขา เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงกระถางก่อนนะครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ